สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งรอบบ่ายของวันนี้สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะคะ จัดส่งให้วันนี้วันจันทร์ของจะถึงลูกค้าประมาณวันอังคารพุธหรือพฤหัสไม่เกินนี้นะคะละแวกใกล้เคียงกัน 1 วันก็ถึงนะคะ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าให้เลยนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะ โอนเหมาเหมา 40 บาท ปลายทางเหมาเหมา 60 บาทนะคะ แล้วก็ถ้า CF ครบ 4 ต้นขึ้นไป จัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ตามที่แจ้งไปเนาะ โอน 40 ปลายทาง 60 บาท ค่าส่งเหมาเหมา ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ จัดส่งให้ตั้งแต่ 1 ต้นขึ้นไปเลย ไม้คลิปนี้เป็นไม้กระถาง 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้วทั้งหมด ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ตั้งแม่กันได้เลยนะคะ ก็ลองเลือกลองดูลองชมได้ ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้า 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์ได้ก็คือลูกค้าต้องกดค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ใส่เบอร์แม่ค้าเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแชทไลน์ ค่อยกดเพิ่มเพื่อนเข้ามา ถ้าแค่ save เบอร์หรือเมมเบอร์ไว้มันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้น เพราะว่าแม่ค้าจะแยกเครื่องโทรและไลน์ออกจากกัน มันจะไม่ขึ้นอัตโนมัตินะคะ มันจะไม่เชื่อมกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะทักไลน์ก็ search ขึ้นเป็นเบอร์นี้นะคะ search ขึ้นเป็นเบอร์นี้แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์เลยก็โทรเข้ามานะคะ จดชื่อบอนที่ต้องการอยากได้ต้นไหน อะไรยังไงแล้วก็โทรมาสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ เบอร์ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตลอดนะคะ 0805194988 เดี๋ยวแม่ค้าจะทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้า สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่มีปัญหาอำนวยความสะดวกให้ทุกช่องทาง มีปลายทางให้ด้วยนะคะ มีปลายทางให้ด้วย ก่อนไปดูบอนสีแม่ค้าแวะมาดูใบก้ามปูก่อน มีของอยู่นะ ช่วงนี้สั่งได้สั่งเลย มีของอยู่นะคะ ใบก้ามปูของแม่ค้าผุดำธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล มีถุงละ 1 กิโลแบบนี้ ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล อันนี้ถุงละโลนะ ได้ไป 5 ถุง โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 170 บาทต่อ 5 กิโลนะคะ ปลายทางรับ 10 กิโลอยู่ที่ 300 บาท ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปู ล็อตนี้สั่งได้สั่งนะลูกค้านะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้น้ำมันท่วมเนาะ บางพื้นที่ใบก้ามปูหายากนะคะณตอนนี้ยังพอมีแบ่งให้อยู่แบ่งให้อยู่สั่งได้สั่งเลยลูกค้านะคะใบก้ามปูสวยๆผุๆแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะใช้ดีมากนะจ๊ะใช้ดีมาก ราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วนะคะโอน5กิโล1กล่องนั่นเองนะคะ1กล่อง5กิโล130นะคะปลายทาง5กิโล170 10กิโล300นะคะส่วนท่านใดที่โอนก็คืออยากรับ10กิโลก็คูณไปเป็น2กล่องมันกล่องละ130บาทอะจ๊ะ10กิโลก็เป็น2กล่องก็130คูณ2 20กิโลก็4กล่องก็130คูณ4แบบนี้นะคะนี่จะใบก้ามปูของดีนะคะไม่ผสมแกบไม่ผสมขุยมะพร้าวนะคะใบล้วนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวยานะคะขายด้วยนะใครอยากซื้อไปติดไว้ใช้นะคะเป็นสตาร์เกิลจีตัวนี้เป็นตัวกำจัดเพลี้ยและแมลงในดินค่ะ นะคะมดเพลี้ยแมลงในดินสิ่งต่างๆที่มันจะชอบรบกวนในดินไปกัดไปกินไปชอนไปชัยไปรบกวนรากของเราทำให้ไม้มันเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะอันนี้สตาร์เกิลจีซองละ45บาทนะคะกำจัดเพลี้ยและแมลงในดินสามารถซื้อคู่ไปกับใบก้ามปูก็ได้หรือบอนสีก็ได้ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่มนะจ๊ะแต่ถ้าใครซื้อแต่ ตัวยาอย่างเดียวก็จะมีค่าส่งอยู่ที่40บาทนะคะอันนี้สตาร์เกิลจี45บาท อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกันเชื้อรานะคะอันนี้แม่ค้ามาแพ็คเป็นถุงเล็กๆแบ่งปันให้ลูกค้านะจ๊ะเพราะเขาไม่มีถุงเล็กแบบนี้จำหน่ายเขาจะมีแต่ถุงใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะคะก็จะมาแบ่งให้เป็นซองละ30บาทแบบนี้เนาะให้ช้อนตวงแถมไปด้วยนะคะ1ช้อนตวงเล็กๆแบบนี้ผสมต่อน้ำ5ลิตรนะคะฉีดพรมรดทุกๆ 7-10 วันเอาไว้ป้องกันเชื้อรานะคะแต่ถ้าบังเอิญบ้านใครหรือใบไหนยอดไหนมันเป็นเชื้อราแล้วให้ตัดออกก่อนนะตัดทิ้งออกก่อนแล้วจึงฉีดพรมรดเอาไว้ป้องกันใบใหม่ๆเพราะมันเป็นยาป้องกันมันไม่ใช่ยาแก้ไขนะจ๊ะอันนี้ให้วิธีการใช้ไปด้วยนะคะซองละ30บาทใครอยากรับเพิ่มซื้อคู่ไปกับบอนสีได้นะนี่นะคะสตาร์เกิล G 45ยากันเชื้อรา30บาทจ้า ไปดูบอนสีกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะกระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยไซส์ใหญ่แล้วไป up ขึ้นไซส์9นิ้ว10นิ้วกันได้เลยตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะบางต้นรากทะลุกระถางแล้วนะจ๊ะส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้ซื้อครบ4ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางไม่ถึง4ต้นค่าส่งโอนเหมาเหมา40ปลายทางเหมาเหมา60บาทต้นเดียวก็ส่งให้นะคะแล้วก็มีไม้ค้ำบอนแบบล้อมลวดเส้นเดียวแถมติดไปให้ด้วยนะจ๊ะ เริ่มกันที่ต้นแรกไม้เหลืองก่อนเลยแก๊งไม้เหลืองนะคะอันนี้กระถาง6นิ้วเลยมี2ต้น ชื่อว่าทองรัตนโชติทองรัตนโชติใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลยนะจ๊ะนี่จ้ะทองรัตนโชติเป็นไม้เหลืองเม็ดสีแดงแดงเข้มแดงสวยกระดูกน้ำตาลขอบใบตัดสีแดงเข้มทองรัตนโชตินะคะเอาไป180บาทมี2ต้นนะคะด้านหน้าต้นที่1ด้านหลังต้นที่2กระถาง6นิ้วนะคะ180บาท ขยับมาอีกเหลืองหนึ่งนะคะ อีกเหลืองหนึ่งตรงนี้มีชื่อว่าเหลืองเพชรอุทัย โตขึ้นกัดริ้วออกสีแดงๆนะคะ เป็นลายกระดูก เส้นเล็กๆเยอะแยะเลยสวยงามนะคะ เหลืองเพชรอุทัยอยู่ในกระถาง6นิ้ว ต้นนี้เอาไป160 บาท 160 บาทนะคะ เหลืองเพชรอุทัยมี2ต้น ด้านนี้ต้นที่1ด้านนี้ต้นที่2จ้ะ ไม้เหลืองนะ เก็บได้เก็บเลย โตขึ้นเขาจะแซมสีแดงสวยมากนะคะ ถัดมาทางด้านนี้ไม้เหลืองอีก1ตัว ตัวนี้ก็เชียร์ให้เก็บจ้ะ ตัวนี้เชียร์ให้เก็บมาก เพราะว่ายิ่งโตเขาจะยิ่งสวยมากๆ เหลืองชัยจอมพลนะคะ เหลืองชัยจอมพล อันนี้มีตำหนิที่ปลายใบนิดนึงนะคะ ใบเขา เรียกว่าอะไรอะ ใบเขาช้ำน้ำไปหน่อย นะคะ อันนี้ เดี๋ยวแม่ค้ากรรไกรเล็มแต่งออกให้นะคะ เหลืองชัยจอมพลนะคะ กัดหน้าสีมาสวยแล้ว อันนี้ใบใหม่ล่าสุด อันนี้ใบที่กำลังจะแตกนะคะ อันนี้ใบก่อนใบใหม่ นะคะ เหลืองชัยจอมพลให้อยู่ที่ต้นละ150 บาท 150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ต้นที่1จ้ะ ยิ่งโตขึ้นยิ่งกัดสีแดงกระดูกขาวสวยมาก เขาจะแซมแดงขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบใบเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมาก อันนี้ต้นที่2จ้ะ เหลืองชัยจอมพลนะคะ 150 บาท ด้านหลังตรงนี้ไก่สวนแตง ไก่สวนแตงนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย พื้นแดงขอบใบเขียวไม่พอ เวลาโตขึ้นใบแก่ขึ้น ความแดงตรงนี้เขาจะบางลง พื้นเขาจะสีอ่อนลงนะคะ จะเห็นเป็นเส้นเลือดเหมือนเส้นเลือดฝอยแดงๆ เนี่ยอันนี้เริ่มเริ่มแล้วเห็นไหม นะคะ จะเป็นเส้นเลือดฝอยแดงๆ เป็นลายกระดูกแดงๆ เส้นเล็กๆ สวยมาก ไก่สวนแตงนะคะ กระถาง6นิ้ว ให้อยู่ที่ต้นละ160 บาทนะคะ อันนี้ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ หน้าแดงเข้มๆ สวยๆ นะคะ 160 บาท ด้านหลังชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้ว ความสูงประมาณ1ไม้บรรทัดจ้ะ ธาตุบางแก้วนะคะ กระถาง6นิ้ว ตั้งแม่พันธุ์ได้เลย ไปขึ้น9ขึ้น10 ไปรวมกันเป็นกอก็ได้นะคะ มีอยู่2ต้น ธาตุบางแก้วเอาไป180 บาท ต้นใหญ่มาก ลงหัวแล้ว ก้านอวบด้วยนะคะ มี2ต้น เมื่อกี้ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ หน้าแดงๆเข้มๆ กัดเม็ดใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย 180 บาทนะคะ มี2ต้น ขยับมาทางด้านนี้จ้ะ ชื่อว่าเมืองนครชุม เมืองนครชุม ป้ายสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่1 อยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะ ไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วทั้งหมดนะคะ เมืองนครชุมนะคะ 150 บาท ต้นที่1 สวยเนี่ย พื้นแดง ป้ายน้ำตาลนะคะ ป้ายเขียวเข้ม เขียวอมน้ำตาล อันนี้ต้นที่2จ้ะ 150 บาทเมืองนครชุมจ้ะ ขยับมาทางด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าแก้วบันดาลทรัพย์ แก้วบันดาลทรัพย์นะคะทรงใบก็จะออกเหมือนใบไทย เม็ดเขาจะออกกัดสีแดงสีขาวแบบนี้เลยนะคะแก้วบันดาลทรัพย์อยู่ในกระถาง6นิ้วเช่นเดียวกันนะคะต้นนี้เอาไป130 บาทนะคะ130 บาทแก้วบันดาลทรัพย์นะคะ CF ครบ4ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางนะคะไม่ถึง4ค่าส่งโอนเหมาเหมา40ปลายทางเหมาเหมา60 บาทต้นเดียวก็ส่งให้นะจ๊ะถูกใจอะไรต้นไหนยังไงทักเข้ามาคุยกันโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ต่อมาด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่ากิตติมาศเจตจิรา กิตติมาศเจตจิรามี2ต้นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ กระถาง6นิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไซส์นี้ขายกันอยู่500นะคะส่งนอกส่งต่างประเทศก็500แล้วนะคะวันนี้แบ่งปันให้ไซส์6นิ้วตอนนี้6นิ้วล้นๆเลยเอาไปขึ้น9ขึ้น10ได้กิตติมาศเจตจิรานะคะเอาไป350 บาทเริ่มมีหน้าชมพูแซมๆมาแล้วนะคะไม้ตัวนี้สวยทำจำนวนเอาไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมี2ต้น เมื่อกี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2ค่ะ หน้าแซมชมพูมาแล้วนะจ๊ะกิตติมาศเจตจิรา350 บาท ด้านหลังนะคะอันนี้มีชื่อว่าทองสยาม ทองสยามกระถาง6นิ้วนะคะหน้าสวยมาก พื้นแดงนะคะเปิดด่างทองทองเหลืองๆมาแล้วแบบนี้เลย เอาไป350 บาทนะคะทองสยามวันนี้ว่างต้นเดียวนะคะว่างต้นเดียว ถัดมานะคะอันนี้มีชื่อว่ากาคาพริก วันนี้ก็ว่างต้นเดียวนะคะเมื่อวานไปแล้ว3ต้น วันนี้ว่างต้นเดียวกาคราบพริกป้ายสวยป้ายเยอะป้ายลึกนะคะหาไม่ง่ายนะคะทำไม่ง่ายนะคะกาคาบพริกตัวนี้นะคะป้ายสวยป้ายชัดขนาดนี้ไซส์นี้เอาไปตั้งแม่ได้เลยล้นๆกระถาง6แล้วไปขึ้น9ขึ้น10เอานะกาคาบพริกเอาไปที่450 บาท450 บาทนะคะหลอดใหม่กำลังมา หลอดใหม่กำลังมาหลอดใหม่ป้ายแน่นอนแค่โผล่หัวมาก็เห็นแล้วอะว่าป้ายนะคะอ่ะ450 บาทว่างต้นเดียวใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะไม้ตัวนี้นะคะไม่ใช่จะหาง่ายๆต่อให้มีก็ป้ายไม่เยอะเท่านี้แน่นอน นะคะขยับมาทางด้านนี้จ้ะมีชื่อว่าพรนนทเขต พรนนทเขตนะคะความสวยของเขา มันจะมีความสีเขียวเข้มๆตัดกับสีชมพูเข้มๆนะคะแล้วก็มีความด่างขาวนะคะสวยมากแบบนี้เลยกระดูกจะกัดออกสีน้ำตาลเข้มๆนะคะนี่จ้ะ เขาจะผลัดหน้าขึ้นมาเวลาใบใหม่เขากลางแล้วเขาเฟดสีมันจะติดออกมาทั้งเขียวน้ำตาลชมพูเข้มนะคะจะมีความด่างแบบนี้ด้วยนะคะพรนนทเขต 280 บาทนะคะ กระถาง 6 นิ้วต้นที่ 1 ฝั่งนี้ต้นที่ 2 ค่ะ 280 บาท พรนนทเขตนะคะ เป็นไม้ใหม่ เก็บได้เก็บเลยนะคะ หน้าสวยฟอร์มดีอยู่ในกระถาง 6 นิ้ว ไปขึ้น 9 ขึ้น 10 ได้ทุกต้นนะคะ ต่อมาใบไผ่ต้นนี้ชื่อว่ามณีชลขันธ์ มณีชลขันธ์เป็นใบไผ่สวยมาก ใบไผ่ที่คือไผ่ที่แท้ทรู ไผ่ที่แท้จริงนะคะ ไผ่เลย ด่างสวย ด่างทั้งด่างแดง เห็นไหม ป้ายแดง ป้ายส้มนะคะ มีเปิด มีติดขาวมาด้วย อันนี้ล่างๆมีด่างขาวนะคะ ตัวนี้ด่างได้หลายมิติ เป็นใบไผ่ด้วยนะคะ มณีชลขันธ์ต้นนี้ขออยู่ที่ 180 บาท มีต้นเดียว มีต้นเดียวนะคะ ขยับมาทางด้านนี้จ้ะ มีชื่อว่าพระรักษา พระรักษานะคะ ขออยู่ที่ 180 บาท ไม้ตัวนี้สวยยิ่งโตสะโพกกว้าง สะโพกกว้างกระดูกสีน้ำตาลเข้ม ใบใหญ่ กว้างอย่างนี้เลย ใบหนาก้านแข็งแรงด้วยนะคะ พระรักษาเอาไป 180 บาท ขยับมาทางด้านหลังจ้ะ มีชื่อว่าโพแก้ว โพแก้วไป 130 นะคะ มี 2 ต้น มี 2 ต้นนะคะ กัดสีมาแล้วสวยๆเลย โพแก้ว 130 บาท ด้านหลังตรงนี้อสงไขยจ้ะ อสงไขยนะคะ ไซส์นี้รุ่นนี้เอาไป ให้ไป 140 บาท 140 บาทนะคะ มี 2 ต้น มี 2 ต้น ป้ายมาแล้วนะคะ กัดสีหน้าแจ่มๆมาแล้วแบบนี้เลย 140 บาทนะคะ วันนี้เป็นต้นเดียวนะคะ ต้นใหญ่ไม่ได้มีหน่อนะคะ ให้ไปที่ 140 บาท กระถาง 6 นิ้ว อสงไขยฝั่งนี้ต้นที่ 1 ฝั่งนี้ต้นที่ 1 ฝั่งนี้ต้นที่ 2 จ้ะ ขยับมาทางด้านนี้ชื่อว่าปราสาทเพชรนะคะ ปราสาทเพชร ไม้สวย ฟอร์มกำลังพุ่งเลย ไปอัพขึ้น 8 นิ้วเอาลูกค้า ปราสาทเพชรนะคะ ป้ายแดงสวยมาก ให้อยู่ที่ 200 บาทนะคะ 200 บาท ไม้ตัวนี้ก็หายากทำยากจ้ะ อันนี้ฟอร์มพุ่งแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่โต ฟอร์มพุ่งแล้ว แล้วก็ป้ายแดงสวยๆ ชัดๆ เข้มๆ แบบนี้เลย ปราสาทเพชร 200 บาท มี 2 ต้น ขยับมาทางด้านนี้มีชื่อว่าวันเสาร์ เป็นวันประจำวันเกิดใครบ้างนะคะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ วันเสาร์เอาไป 160 บาท 160 บาท มี 2 ต้นนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่ 1 ฝั่งนี้ต้นที่ 2 วันเสาร์นะคะ มีแค่ 2 ต้นแล้วก็หมดรุ่นแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าดารานพรัตน์ ฟอร์มสวยๆเลย ไปอัพขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้ ล้นกระถาง 6 มากๆ อัพขึ้น 8 ได้เลยนะคะ ดารานพรัตน์เอาไป 130 บาท ใบดกนะคะ ใบดก ใบหนา ก้านแข็งแรง ทรงคอมแพคแบบนี้ อันนี้ต้นที่ 2 จ้ะ 130 บาท ต้นที่ 3 ค่ะ 130 บาทนะคะ ดารานพรัตน์จ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าพันดาวนะคะพันดาว130 บาทนะคะฝั่งนี้ก่อนต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่1ค่ะ130 บาท ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะกระถาง6นิ้วไปอัพขึ้น8เถอะลูกค้ามันใจแม่พันแล้วเนี่ยเม็ดชัดหน้าชัดขนาดนี้นะคะ130 บาทเท่านั้นพันดาวจ้ะ ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่า สะพานข้ามแม่น้ำแคว นะคะไม้ตัวนี้ดูรากทะลุกระถางแหละ รากทะลุมาแล้วไปอัพขึ้นไซส์กระถาง8นิ้วได้เลยสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเขายังขายกันมีราคาอยู่นะไม้ตัวนี้นะคะเอาไป แม่ค้าแบ่งให้180 บาทเท่านั้นเขาขายกันต้นกระถาง4นิ้วว่า250 280แล้วลูกค้า นะคะวันนี้แบ่งปันให้เอาไป180 บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว อันนี้ต้นที่2จ้ะ180 บาทนะคะเม็ดมันสวยหน้ามันสวยนะคะเม็ดละเอียดเลยแล้วก็มีริ้วเส้นสะพานสวยมากแล้วก็เม็ดละเอียดยิบๆแบบนี้เลยนะคะ2ต้นนะคะ180 บาท ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าโชคเพิ่มทรัพย์ นะคะใบหนามากก้านแข็งแรงมากหน้าสวยนะคะชื่อดีเป็นมงคลโชคเพิ่มทรัพย์นะคะไป180 บาทไซส์กระถาง8นิ้วเอ้ยไซส์กระถาง6นิ้วล้นๆเอาไปขึ้น8ขึ้น9เอาได้ทุกต้นนะลูกค้ารากทะลุแล้วด้วยนะคะโชคเพิ่มทรัพย์มี2ต้นนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ180 บาท ขยับมาทางด้านนี้เหนือดวงนะคะเหนือดวงเป็นไม้แยกหน่อด้วย ไม้แยกหน่อด้วยสวยๆเลยนะคะวันนี้เอาขึ้นคลิปมาสัก2ต้น นะคะ ใกล้หมดล็อตแยกหน่อแล้วนะใครยังไม่ได้นะคะเก็บได้เก็บนะคะเหนือดวงนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้ว น่าจะมีว่างทั้งหมดเดี๋ยวนะเมื่อวานออกไป เมื่อวานไป4เนาะวันนี้น่าจะว่างได้อีก4นะคะเพราะว่าแยกมาได้แค่8ต้นนะคะรากติดดีแล้วนะคะ เหนือดวงนะคะใครรับไหมคะแจ้งได้เลยราคาพิเศษเลยนะคะแบ่งปันให้อยู่ที่ต้นละ800 บาทเท่านั้น ไซส์นี้ฟอร์มนี้ถ้าเขาไปขึ้นกระถาง8นิ้วเขาขายกันอยู่พัน up นะลูกค้านะบอกกันตรงๆลูกค้าสามารถเช็คราคาได้ไม้แยกหน่อข้อดีคือโตไวและเดี๋ยวเขาก็จะมีหน่อเล็กๆกระแทงขึ้นมาให้มีลูกค้าเขานะคะลูกค้าของแม่ค้าที่ซื้อไปเขาเลี้ยงไปไม่กี่เดือนเองได้หน่อขึ้นมา3หน่อจ้านะคะเพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อเขาจะแตกออกมาไวขึ้นนะคะนี่จ้ะเหนือดวงนะคะอันนี้ต้นที่1 800 บาทฝั่งนี้ต้นที่2 800 บาทเหนือดวงนะคะเหนือดวง ไม้สวยไม้ฮอตฮิตตลอดกาลนะคะติดการประกวดได้รางวัลเกือบทุกสนามนะคะหลายๆคนเขาชอบฟอร์มแล้วไปประกวดไม้เขาสวยจริงๆนะคะขยับมาด้านหลังสุดท้ายตรงนี้เป็นลูกไม้นะคะมีมาแบ่งปันให้4กระถางสำหรับสายลูกไม้ใครชื่นชอบใครอยากเก็บเอาไว้ตั้งแม่ผสมเกสรนะคะลูกไม้อันนี้กระถางที่1กระถางที่1ดุดันหน้าเข้มแบบนี้เลยทรงใบสวยด้วยนะคะหน้าเข้มๆแบบนี้เอาไปที่กระถางละ80บาทนะคะลูกไม้นะต้นที่1จ้ะ ต้นที่2ทางด้านนี้ หน้าสวยมากใบมันจะเงาเงานะคะเงาเงามันๆด้วยแล้วก็ด้วยความมันไล่เฉดอ่ะอันนี้มันยังไม่สุดนะลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์กระถาง9 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้นะคะเลี้ยงจนมันโตจนมันมีดอกหน้าเขาสุดกว่านี้ได้อีกอันนี้มันยังไม่สุดนะนี่ขนาดยังไม่สุดนะยังมาแบบว่าดุขนาดนี้นะคะสีสันมันมาหลายเฉดอยู่นะอันนี้ต้นที่2ค่ะ80 บาทนะคะต้นที่2ต้นที่3ทางด้านนี้จ้า ต้นที่3นะคะ80 บาทเช่นเดียวกันเห็นไหมอันนี้จะเริ่มมีเม็ดมานะคะมีเม็ดมาลูกไม้มาจากฝักเดียวกันก็จริงแต่หน้าเขาจะไม่เหมือนกันนะคะหน้าเขาจะไม่เหมือนกันพ่อแม่เดียวกันก็จริงแต่มันโตมาจากคนละเมล็ดเพราะฉะนั้นหน้าไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าไปตั้งต้นแม่เก็บไว้ผสมเกสรได้อีกนะคะนี่ต้นนี้จะเริ่มมีเม็ดแดงๆนี้ขึ้นมาด้วยนะคะต้นนี้ ต้นที่3นะคะ80 บาทนะคะ80 บาทต้นที่4จ้ะต้นสุดท้าย อันนี้จะออกเป็นทรงใบไทยนิดๆแอบมีความสะกิดป้ายนะคะสะกิดป้าย สะกิดป้ายเห็นไหมอันนี้ก็ป้ายนะจ๊ะเอาไปลุ้นดูลูกค้าเอาไป up size เอาไปดูให้มันสุดเห็นไหมมันมีความติดด่างนะ มันมีเชื้อด่างติดมานะคะลูกค้าไปเลี้ยงดูไปเลี้ยงไปให้สุดกระดูกดำด้วยต้นที่4นะคะ80 บาทใครรับต้นไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะต้นละ80 บาทลูกไม้นะคะแบ่งให้ไปเลี้ยงดูอนาคตเอาไว้ตั้งแม่เก็บเกสรผสมกันเล่นๆเนาะต้นละ80 บาทนะคะมี4ต้น เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะใครเป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่แล้วทักเฟซได้เลยทัก inbox ได้เลยใครมีไลน์อยู่แล้วพิมพ์รายละเอียดสั่งซื้อในไลน์ได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีทั้งเฟซและไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาเบอร์นี้นะคะ 0805194988 จ้า เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า